รอยไทยไอเดียกับเบนชลาทิศ เขินมากเลยอะ EP นี้แบบพิเศษมากๆเลยเพราะว่าไม่ได้แบบมาคนเดียวแล้วเพราะว่า EP นี้มีแขกรับเชิญด้วยคือแบบเป็นสายฝอ วันนี้ฉันจะทำเมนูที่ทำให้แบบว่าเขาจะต้องติดใจแล้วก็ไม่กลับไปถึงบ้านเขาอีกเลย
ถึงแม้ว่าเขาจะกลับบ้านไปเขาก็จะไม่กลับมาอีกแต่เขาจะกลับมาสิเขาจะไม่กลับบ้านเขาเพราะเขา
อะไรอะวันนี้เราจะทำเมนูปลาหมึกผัดสามหอมหอมแรกก็คือหอมแก้มซ้าย
และหอมที่สองคือหอมแก้มขวาที่จิ้มหน้าผิดแก้มซ้ายและแก้มขวาแก้มซ้ายแก้มขวาขวาซ้ายขวาซ้าย
และสำหรับปลาหมึกผัดสามหอม ingredient วัตถุดิบของเราก็มีดังนี้ โอเควิธีการทำก็ง่ายมากเลยคุณผู้ชมนะตั้งเตาแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปเลยเสร็จแล้ว คือใส่น้ำมันเสร็จแล้วนะแล้วก็บุกกระเทียมนิดนึง วู้ ไม่ต้องละเอียดมากหรอกเพราะเราเป็นคนหยาบบุกกระเทียมแล้วก็ใส่กระเทียมลงไป ปุ๊บแล้วก็ใส่กระเทียมโทนลงไปเลยนะคุณผู้ชม หอมหอม วู้ วู้วู้ เมื่อหอมแล้วก็ใส่ปลาหมึกเลยลงไปผัดหมึกนี่ก็สุกเร็วนะคุณผู้ชมแล้วขาดไม่ได้เลยต้องเริ่มปรุงรสเลยนะครับด้วยของดีจากทะเลใต้ของเราใส่ปุ๊บร้อยปั๊บเลยซอสกะปิกุ้งเคยแท้ Roithai ใส่ลงไปหอมๆ วู้เสร็จแล้วก็ใส่น้ำมันหอยน้ำตาลเติมน้ำเปล่านิดหน่อย ทำง่ายมากๆเลยคุณผู้ชมทำง่ายใครๆก็ทำได้และรับรองว่าอร่อยแน่นอนเพราะว่าวัตถุดิบของเราดีมากอยู่แล้วนะพอเริ่มสุกได้ที่แล้วเราจะใส่ต้นหอมกับพริกลงไปนะก็ถือว่าเป็นอันเสร็จแล้วดูดีเลย กลิ่นซอสกะปิกุ้งเคยแท้หอมมากๆเลยเสร็จเรียบร้อย ปิดไฟ น่ากินมากเลย เดี๋ยวก่อนจะให้ผู้ชายชิมเดี๋ยวเราชิมก่อน ร้อย กินปุ๊บร้อยปั๊บอุ้ยผู้ชายมาแล้ว
Hi เบนสวัสดีครับ
ฮายสวัสดีเธอชื่ออะไร
ผมชื่อยันครับ
ยานเหรอ ยานมากไหม
ยัน
ยานมาก
<laughs> Yeah. Let me try.
ลองเลย
อืมอร่อยครับ
อร่อยเหรอ
อืม
ฝรั่งก็ตอแหลเก่งเหมือนกันนะ
อร่อย
อร่อยเหรอ
ปกติผมไม่ อยาก <laughs> เคยกินกะปิ
อ๋อไม่เคยกินกะปิมาก่อนร่อยเลยวันนี้เยอะเลยอุ้ยอร่อยไหม เห็นไหมคุณผู้ชมวัตถุดิบดีก็มีชัยไปกว่าครึ่งนี่เลยของดีทะเลใต้ซอสกะปิกุ้งเคยแท้จาก Roithai ใส่ปุ๊บรอยปั๊บ ร้อยไหม คืนนี้ละมึง สั่ง Roithai ได้ที่ Line @Goodlifeforyou ส่งฟรีถึงบ้าน
Ampolfood